สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับ ก็คือ มีน้อง ในกลุ่มถามว่า ถ้า สมมติว่ามี alarm เกิดขึ้นจะให้มัน มีเสียงพูดนี่ทำได้ไหม จริงๆ Cimon นี่ทำได้ทั้งที่เป็น SCADA แล้วก็ touch screen นะครับ แต่อันนี้วันนี้ผมจะทำจาก SCADA ให้ดูนะครับ ก็คือการ record เสียงอันนี้ผมจะใช้ใน Windows นะครับ ตัวนี้เป็น Voice Record นะครับซึ่งผม record ไว้เวลา record นะครับ ก็ กดที่นี่นะครับ แต่ผม record เสียง record 8ตัวนี้ไว้แล้ว เวลาเรา record กด record ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดตรงนี้แล้วก็เอาเสียงไปใช้ได้นะครับ เราก็ไปดูที่มันเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เก็บไว้ที่ document นะครับ แล้วก็ sound record นะครับ อันนี้ใช้ของ Windows ได้เลยนะครับ เราอาจจะเอาเสียง ผู้หญิงที่แบบว่า ใสๆน่ารักน่ารักมาใส่ก็ได้นะครับ คราวนี้ว่าเซตที่ SCADA ก็มาที่โชว์นะครับ แล้วก็มาที่ Audio Player นะครับตัวนี้ นี่ครับแบบแรกให้เราไป add เสียงเข้ามาก่อนครับ add เสียงเราก็มาที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ ก็ ใน Document แล้วก็ Sound Record อันนี้มันเราเลือกเป็น All File นะครับมันมีเราก็เลือกเสียงเข้าไปนะ เมื่อกี้สมมติว่าผมเลือกเสียง7เข้าไปนะครับก็ open เข้าไป เสร็จแล้วเราก็ add เข้ามาฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ add เข้ามาฝั่งนี้ แล้วเราก็ใส่ tag ให้มันนะแต่เมื่อกี้เข้าไปใส่ tag เราก็เลือก tag นะครับ tag อะไร tag alarm เนี่ยนะครับ แต่อันนี้มันซ้ำกันใช้ไม่ได้นะเดี๋ยวผมลบทิ้งก่อน ตรงนี้ผม add เบอร์8เข้ามานะครับเบอร์8เข้ามาเนี่ยแล้วก็ record 8เข้ามาแล้วก็ใส่ tag ก็คือเลือก tag ให้มันก็คือ tag alarm นี้นะครับ แค่นี้นะครับ ใส่เสร็จแล้วก็ save นะครับ แล้วก็ลอง run ดู save แล้วก็ run ดู ผม simulate ก่อนนะครับว่าให้มัน ดึงค่าเข้ามานะครับ show trend นะครับ ประมาณนี้ สมมติว่ามี alarm เกิดขึ้นนะครับสมมติว่าอยู่ๆมี alarm เกิดขึ้น อันนี้ผมทำปุ่มเป็น simulate มี alarm เกิดขึ้นนะครับ มันก็จะพูดจนกว่า alarm จะหายไปนะครับ ตัวนี้ก็ ง่ายๆนะครับสำหรับการทำเป็น voice alarm นะครับสำหรับ Cimon SCADA แล้วก็ touch screen ก็หลักการคล้ายๆกันนะครับ touch screen Cimon ก็ทำได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ